โอ้ หอยใหญ่โอ้โห โอ้ยหอยโอ้ ตกใจอ่ะ เฮ้ยจบเฮ้ยยังไม่กลิ่นทะเลอยู่เลยเป็นน้ำทะเลเลยอ่ะ1 2 3 bowkanyarat เย้ ฮายทุกคนสวัสดีค่ะในวันนี้นะคะ เราจะไปข้างนอกอีกแล้วนะคะ เนื่องด้วยพวกเรานะคะเป็นสาวกของหอยนางรมนะคะ แล้วก็วันนี้เหมือนไปเปิดดู TikTok มาแต่ว่าขอโทษทีนะคะ คือจำไม่ได้แล้วว่าแบบไปเปิดดูอันไหนมา แต่ว่าจำร้านได้คือร้านชื่อครัวบ้านโบซินโบโอ้โหหอยใหญ่ลุงน้อยชอบหอยนางรมไหม
โอ้โหสุดๆเลย
รู้ป่าวว่าวันนี้ที่สนใจเพราะว่าอะไรป่ะร้านเขาเป็นแบบเหมือนบ้านเหมือนอยู่ในบ้านอะแล้วก็หอยตัวใหญ่มาก หอยตัวเท่าฝ่ามืออะเดี๋ยวจะลองให้ดูว่าหอยใหญ่ขนาดไหน
ลงตัว3 โลลงตัวเดียวเพื่อนๆ
เปลือกก็โลนึงแล้วมั้งมา นัดกับลุงน้อยปะเนี่ยใส่ชุดเหมือนกันเลยมาสวัสดีเพื่อนๆก่อนหน้าไม่ได้ขาวเกินไปนะวันนี้สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปร้าน
ซินโบโอ้โหหอยใหญ่
โอ้
จะพัฒนา
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอ
อยากให้ถึงล้านซับเร็วๆ
โอ้ขอบคุณก็คือถ้าหม่าม้าพูดแบบว่าพูดไม่ผิดก็คือมันจะ
ตั้งใจแล้วต่อไปนี้ตั้งใจแล้ว
ถึงเร็วถูกไหมก็เดี๋ยวเรา
ตั้งใจแล้วมันจะไม่ตลกนะ
หม่าม้าโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านค่ะ บ้านเลขที่
97/41
97
นี่ป่ะนี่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 ข้างหน้าเราเนี่ย
39
เฮ้ยเป็นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ ลุงน้อย
ดีจัง
ลงได้เลยค่ะทุกคน
เหมือนมาเยี่ยม
และในตอนนี้นะคะ เราได้ถึงร้านนี้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ชื่อร้านซินโบโอ้โหหอยใหญ่ใหญ่จริงนะใหญ่จนต้องตามมาจริงๆนี่อันนี้เป็นพี่เจ้าของร้านนี่พี่เจ้าของร้านสวัสดีค่ะหอยอยู่ไหนนะคะ
ด้านนี้เลย
โอ้ หอยใหญ่โอ้โห โอ้ยหอยใหญ่มากอันนี้ตายยังคะ
อันนี้เพิ่งแกะเลย
โอ้ โห ตกใจอ่ะอันนี้ตายยังคะ
เพิ่งจะน็อกเมื่อสักพักนี้เองเพราะว่ามาจากใต้เลย
โอ้โห
ถึงตอนประมาณ8 โมง
โอ้ยทุกคนใหญ่มากเราไม่ได้ใหญ่ธรรมดานะเนื้อข้างในอ่ะก็ใหญ่ อันนี้ตายยังคะ
อันนี้เพิ่งจะเสียชีวิตเมื่อกี้
โอเค
ใหญ่กว่าเจ้าน้ำโบ
นี่ โอ้โห เนี่ยเขาบอกว่าหอยสดอ่ะคือหอยที่ไม่ได้ขาวนะใช่ไหมคะใช่เนี่ยคือหอยสดๆเลยอ่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะวันนี้
ได้เลยค่ะเดี๋ยวแกะให้สดๆเลย
ได้เลยค่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง
คือจะเป็นไซส์ basic ที่จะมีบ่อยๆที่สุดแต่ว่าไซส์อันนี้คือจะเป็นไซส์พิเศษนิดนึงแล้วก็120ที่โบบอกไว้วันนี้ไม่เข้าคืออันนั้นใหญ่กว่านี้อีก
อ๋อ โอ้โหมีใหญ่กว่านี้
ใช่
เท่านี้
มันเป็นไซส์พิเศษไซส์ประมาณครึ่งขวดเบียร์
โอ้
ประมาณ
แค่นี้ก็ตกใจแล้วค่ะ
ค่ะ
วันนี้คือจะมีเป็นหอยแล้วก็มีแซลมอน
พวกแซลมอน แล้วก็กุ้งดอง
อ๋อโอเคอยู่ค่ะแล้วอันนี้เป็นอะไรคะ
ค่ะกุ้งดองแซลมอนดองคือจะเน้น
งั้นจัดแซลมอนเลยค่ะเอากุ้งดองหนึ่งค่ะหอยนี่เป็นไซส์120ถูกไหมคะ
หนึ่ง 99 บาท เนี่ยที่เห็นเมื่อกี้99 บาท
99 บาทอุ้ยราคาดีมากเอามา10ตัวก่อนได้ไหมคะโอเคค่ะขอ10ตัวก่อนค่ะ
ได้เลย ได้เลยค่ะ
ขอเครื่องแน่นๆเลยนะคะขอบคุณค่ะวันนี้แม่ได้ทำการติดตั้งแอป
ได้เลยให้เต็มเต็ม
TikTok เป็นที่เรียบร้อยวันนี้แม่จับโทรศัพท์บ่อยหน่อยคือตอนแรกไม่โหลดให้แกเพราะกลัวแกติดเพราะว่าปกติเล่น Facebook ก็ติดอยู่แล้วแต่ตอนนี้เป็นไงคะรีวิว TikTok หน่อย
เริ่มแล้ว
เลย
เริ่มอยากจะหยิบตลอดเวลา
เห็นไหมมันสนุกใช่ไหม TikTok อะ
มันมีข่าวไงมาชอบดูข่าวอยู่แล้วไงดู
โบบอกแม่ว่าอะไรบ้างบอกว่า มาแน่ใจแล้วใช่ไหมคือถ้าเกิดว่าม้าแบบเริ่มเข้าสู่วงการ TikTok ม้าจะไม่ได้ออกมาเลยนะคือมันติดมากนี่เดี๋ยวเหลือไอ้คน
เฮ้ยแกดูดิ
<laughs> ยังอยากให้แกคุยอยู่เป็นเพื่อนอยู่
ดู Facebook ก็
ไม่ต้องมานั่งดู
ชื่นใจแล้วนานๆดูที
ไม่ได้ต้องมี
เดี๋ยวรู้เรื่องโอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอก่อนนะคะสักพักแป๊บๆหนึ่ง และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านซิมโบโอโหหอยใหญ่นะคะอันนี้เป็นร้านลับมากๆเลยนะทุกคนเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาต้อนรับให้มากินในบ้านด้วยหรือเปล่าแต่ว่าเรามาแล้ว <laughs> โทรมาหาเขาก่อนก็ได้ว่ามีที่ไหมเพราะว่ามันเหมือนจะมีประมาณ3โต๊ะเท่านั้น
ร้านเงียบๆน่านั่ง
ชิลมากเอ้ยเรามี Delivery ด้วยนะมาร้านนี้อย่างแรกเลยคือ
หอยนางรม
หอยนางรม คือหอยนางรมน่ากินมากอะแบบเนี่ยทุกคนดูดิคือแบบน้องสดมากแต่ก่อนอะเราจะคิดว่าหอยนางรมถ้าสดจะต้องเป็นสีขาวซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่
ต้องสี
ถ้าสดต้องเป็นสีค้ำๆแบบนี้เลยทุกคนสามารถกินอันเดียวได้เลยปะอ่ะ
คล้ำ ทีเดียวเลย
กูจะลองดูนะ
ทีเดียวโอ้โห
นี่ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือพริกเผาแล้วก็ใส่พริกแบบนี้
พริกเผา
โหโบว่าไม่ได้แน่เลยอันนี้เป็นซีฟู้ดนะคะทุกคนคนน้ำลายโบไหลอะนี่ ประมาณนี้นะคะ everyone อุ้ย
ใส่เข้าไป
แพ้ลูก
อือหือ
ถินตามตาถินตาม
อือหือ
กระดาษอยู่ไหน
อือหือ
อันนี้เล็กสุดแล้ว
เห็นกระเทียมไหมปะคือลงบน ใครใจไม่ถึงต้องหั่นนะทุกคนอุ้ยอร่อยมากมันสดมากถ้ากินหอยนางรมในฉบับโบต้องกินกระถินเยอะๆอร่อย กระถินคืออุ้ยหวานมากซิมโบโอ้โหหอยใหญ่จริงอุ้ยทุกคนมันอร่อยมากใครที่เป็นสาวกของหอยนางรมนะคะไม่ควรพลาดร้านนี้เลยกินแล้วนะ เป็นไงแม่
อร่อยมาก
ปกติเป็นคนไม่กินของสด
ไม่กินเลยตอนนั้นกินตั้งแต่ตอนนั้นกินแล้วติดใจไง
พริกเผาหอม
ชอบน้ำพริกเผากระปุก
มันหวานมากเลยอะอยากรู้ว่าอันเนี้ยเอาไปทำอะไรทำไมหวานขนาดนั้นก็ถึงคือหวานมากจะบอกว่าโบกับลุงน้อยคือชอบมากนะหอยนางรมอะ
นี่ ไม่มีกลิ่นมีคาวอะไรเลยต้องใส่พริกเผาเยอะๆนี่แน่ นี่แน่
อร่อยไหม
อร่อยสุดยอดเลย
นี่คือตัวใหญ่มาก ดู ใหญ่มาก ทุกคนดู จิ้มแบบนี้ดูเลยค่ะเอาเลยนะคะ
อร่อยอร่อย
อุ้ยสดมากหอยสดคือไงปะมันจะเด้งมากเลยสู้ฟันมากเลยอะเอ้ยนับได้ปะ
เอามา
ได้คนละสามแล้ว
กินไปกี่ตัวเนี่ย
หนูกินตัวเดียว
สี่ห้า
กินเยอะๆได้ไหม
ได้ โอ้โหพ่อกับแม่เอ้ย ถึง5 ปีไหมเนี่ยโบ
ไม่แน่ใจหอยมันกินอะไรเป็นอาหารอะ
กินพวกข้าวเกรี
จริงปะ
ยบกุ้งเงี้ย
หนูน้อยไม่ตัด
โบจะกินอย่างเงี้ยแหละ
น้อยเอาข้าวไหม
น่า
เดี๋ยวท้องเสีย
กินมาแล้ว
ที่นี่เขาจะมีข้าวด้วยเป็นอาหารตามสั่งอันนี้เป็นแซลมอนซาซิมินะคะทุกคนมีแซลมอนขายด้วยแบบนี้ จุ่มอย่างนี้ ปลาแซลมอนมาจากไหนเนี่ย เนื้อแน่น
สดมาก
รับมาจากนอร์เวย์เลยนะ
สดมาก
โหสดจริง ตัวกินไม่หกอ่ะ
สูสี
น่าสดที่สุดตั้งแต่เคยกินมาเลยนะเพราะว่ามันจากที่นี่เลยอ่ะเดี๋ยวกินแซลมอนดองก่อน
น้ำจิ้มเขาไม่เค็มอะเนาะ อร่อย
มันจะแบบแซลมอนดองยังกลางๆอยู่คือแซลมอนนะอร่อยแต่ตัวน้ำดองยังไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นแต่โอเคกินกับซีฟู้ดโอเคค่ะอร่อยขอลองจิ้มกันเนี่ย ส่วนตัวไม่ค่อยกินวาซาบินะทุกคนเพราะว่ากลัวแต่แนะนำซาซิมินะคะทุกคนแล้วก็หอยนางรมคือเลิศแบบนี้
ต้องไปเล่เนาะ
อันนี้ก็อร่อย
จิ้มกับนี้อ่ะเอาแบบสดเลย
ฮะ อ๋อ
ต่อไปเป็นกุ้ง ถ้าเดาไม่ผิดน่าเป็นน้ำดองเดียวกัน
เขาบอกเป็นดองน้ำปลา
ใช่แต่น้ำปลายังแบบยังไม่ค่อยจัดมากแต่ถ้าจิ้มก็คือเหมือนกุ้งแช่น้ำปลาอยู่
จบ
ประมาณนี้
เฮ้ย
จบข่าววันนี้ นี่นะคะ กุ้งกรอบมากไม่คาวด้วยเป็นไงชอบไหมร้านนี้
อร่อย
ถ้าใครจะมาต้องมาเพราะว่าแบบต้องมากินหอยจริงๆนะอันนี้คือตั้งแต่กินมาสดที่สุดใหญ่ที่สุด
แต่มีใหญ่กว่านี้อีกนะหูถ้าใหญ่กว่านี้จะขนาดไหนวะ
เขาต่อเติมบ้าน
เป็นไงกะเพรารสชาติเป็นไงไม่พูดไม่จาเลยเป็นไงแม่
อร่อยค่ะ
ขอชิมคำหนึ่งมา
อร่อยเลย
ห้อยคอได้ไหม
มันใหญ่จริงๆอ่ะ
ปูนเหรอ
มันก็ก่อของมันเนาะ
ไม่ใช่ปูนปูนเนี่ย
มันไปหามาจากไหนอ่ะ
SCG
มันเก่งนะมันห่อได้ขนาดเนี้ย
ปวกว่าแน่แล้วเนาะ เจอหอยแล้วหนักเข้าไปอีก
นั่งพิจารณาเปลือก
ธรรมชาติสร้างมานะเพื่อน
ๆเริ่มแล้วนะ
อีก5ตัว
เหลืออีก5ตัวจบอยากจะแบบทำลายสถิติกินหอยนางรม100ตัวใน1วันนี้ตาย
ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ได้ตัวเล็กไง
โอ้โหโบชอบกินอย่างเงี้ยลุงน้อยมัน
ได้อรรถรสดีว่ะ
จิ้มนี่เลย
ได้
เฮ้ยยังไม่กลิ่นทะเลเลยเป็นน้ำทะเลเลยอ่ะมันมีกลิ่นอ่ะเป็นกลิ่นทะเลอ่ะกลิ่นอายอ่ะมันสดแบบนึกเลยอ่ะนึกว่ามันยังเป็นอยู่
เพิ่งน็อกมันพี่ครับ
เออมันสดมากเลยอ่ะ1 2 3
น้ำพริกเผากินเล่นได้เลย
ไม่ไอตัวครึ่งพอ
จัดให้
เขาบอกตัวไหนไม่อร่อยเค็มไม่รู้นะ
ที่กินไปแล้วเนี่ยไม่อร่อยสักตัว
บอกว่าผมไม่ไหวแล้ว
7แต่มั้งเนี่ย
เออโบกินเกือบ10ตัวแล้วอ่ะ
โบอยากกินโค้ก
สั่งเลย
โค้กกินกับหอยนางรม
เลี้ยงไม่มีอ่ะ
ถ้ามาบอกว่าโอเลี้ยง2เนี่ยแล้วเขามาส่งจริงๆเนี่ย โอ้ยพี่ก็หมดแล้วว่ะ
หมดแล้วก็มีมาใหม่
เป็นไงวันนี้
ไม่อยากจะพูด พริกเผาก็ตำเองด้วยเนี่ย
ต้องมาแนะนำหอยนางรมไม่มาก็โทรไปเดี๋ยวจะขึ้นให้หรือว่า add ไลน์ได้มีส่ง Delivery แต่ถ้าใครอยากมาบรรยากาศแบบเรามานั่งกินข้าวบ้านเพื่อนอย่างนี้ก็มาได้อยู่แถวไหนฮะ
นนทบุรีบางกรวย
วันนี้ก็คืออร่อยมากทุกคนแล้วก็ราคาดีมากปกติถ้าเกิดว่าไซส์ประมาณเนี้ย
ร้อยกว่า
120 100กว่าแล้วปกติโบสั่งมาทำคอนเทนต์ก็จะแบบ100กว่าแต่เนี้ยคือใหญ่มากและสดมากโอเคทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเพื่อน
ไปแล้ว
ไปต่ออีกร้านนึง เจ๊หอยเขามันกินอะไร
เจ๊
เขาเลี้ยงด้วยอะไร
ไม่รู้
มันจะดูดน้ำเองนะ กินน้ำเองกินตะไคร่น้ำพวกนี้
น่าจะ
มันคงไม่กินข้าวผัดแล้วนะ